อันนี้เขาเรียกว่าการตอนใช่ไหมลุง
การทาบ
การทาบกิ่งมะม่วง
กิ่งเลยใช้ตอของแก้วขมิ้นขึ้นไปทาบ
ครับ
มะม่วงพันธุ์ที่เราต้องการ
ครับ
ก็คัดไซส์กระตอกิ่งขนาดให้เท่าๆกัน มันจะได้ช่วยกันได้
สมมุติว่าเราจะทาบมันคุณสีอันนี้ก็ต้องเป็นมันคุณสี
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ก็เนี่ยตอแก้วขมิ้นเป็นหลัก
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเนี่ยเป็นตอที่ฮิต
แล้ว ครับแล้วไปทาบมันคุณสีก็ได้
เราทำขาย ได้ทุกชนิดยี่ห้อ
อ๋อ แล้วลูกที่ออกมาก็จะเป็นกิ่ง
จะมะม่วงอะไรก็ได้ กิ่งบน
บน
กิ่งที่เราต้องการ
ครับ
เราต้องไว้ปลายให้มันมี เยื่อ ทำเลี้ยงหน่อย
โอเค
ไอ้ตายเนี่ยมันอาจจะไม่เสมอทั่วไปหรอกแต่ปลายเนี่ยจำเป็น
ครับ
ต้องให้ปลายให้ดีแล้วตรงนี้ต้องให้เท้าได้ มันได้ไม่ยัน
ครับ ไปดูการทับกิ่งของ
อันนี้กิ่งที่เราต้องการจะทาบคือแก้วคือน้ำมันขุนศรี
ครับ อ๋อนี่กิ่งใหญ่เลยใช่ไหมลุง
กิ่งใหญ่เลยมัน
มันคุณสี
เราต้องเน้น เราต้องกระชากเพราะว่าปาดด้วยมือนี่ไม่ไหวข้อมือ
ครับ ฝีมือการทับกิ่งของลุงต้อยเนาะ
มันไปมันจะโดนตามันไง เนี่ย ก็กิ่งใหญ่ตอใหญ่แล้วก็พยายามให้ปลายเนี่ย
ครับ
ปลายน้ำเลี้ยงเนี่ยติดกัน ตรงนี้ต้องไม่ให้เป็นช่องว่าง
ครับ
ต้องให้สนิทเราสามารถปาดได้อีก เราปาดปัด ให้มันบางเราได้กดได้ มันบางมันอ่อน สนิทแล้วไหม เรามาดูข้างนี้
ครับ
ไม่มีช่องว่างไหม
ครับ
ไม่มีช่องว่างปั๊บ
ที่สำคัญบนเนี่ยต้องติดกันใช่ไหมลุงต้องติดเนาะน้ำเลี้ยงก็จะส่งไปที่ตรงนี้นะครับที่กิ่งเนี่ยนะครับ
ต้องติด ที่จริง ให้สนิทอย่างนี้ ไม่ต้องไปหวงถ้าเทปพัน
ครับ
ถ้าเราพันไม่แน่นมันจะดีด พอมันเกิดเนื้อเยื่อแล้วมันดีด
ต้อง พันแน่นๆ
ต้องพันให้แน่นเยอะไม่เป็นไร ซ้ายฝานี่ไม่จำเป็นเดี๋ยวเนื้อมันจะเดินมาเอง
ครับ
สำคัญตรงนี้ ให้ติด แล้วเราพันไปเราต้องกดไปด้วย
ครับ
กดต่อไปด้วย
กดให้มันแนบชิดกันเลย
ให้มันแนบสนิทให้เหมือนเดิมที่เราทาบไปทีแรก
ให้เนื้อมันติดกัน
มันจะไม่เป็นช่องว่าง สำคัญเทปต้องตัดให้ยาวนิดนึง อย่าตากแดด ตากแดดแล้วจะเปื่อย จริงๆอย่างเงี้ยต้องใช้ตอเย็บ ต้องตอเย็บแบบกิ่งที่ชี้อาจารย์ดู
ครับ
ใส่2 ตอ3 ตอ4 ตอถ้าตอเราทำเองเราก็ใส่ได้เยอะ
อืม
ถ้าตอซื้อเราก็ทำน้อยหน่อย2 ตอเป็นอย่างสูง
ต้นนี้คือมันคุณสี
มันล้นสี ตอนนั้นเราก็ดัดให้มันอ่อนให้มันแนบแล้วก็ดึงเทปให้มันตึง
ครับ
พอมันตึงแล้วสปริงมันมีอยู่ในตัวมันก็กดทับไปเรื่อย อาจารย์ทำเป็นแล้วสนุก
<laughs>
ทีหลังไม่ต้องมางอแล้ว มันต้องโอ้ยทำกูเองก็ได้เพาะตอไว้อย่าลืมกินแล้วเก็บเม็ดไว้
ครับ
แก้วขมิ้นร้านรถของดองอ่ะ
อืม
นี่ผมก็ขอไว้นะที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เก็บทุกวันอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาเปลือกมาผลไม้มาทำปุ๋ยตรงนี้ พันธุ์มากเท่าไหร่ยิ่งดี
พันให้แน่นๆเลยใช่ไหมลุง
ให้แน่น กันดีดแล้วกันน้ำลงด้วยอย่างเงี้ย
กันดีดแล้วก็กันน้ำลงนะครับ
แล้วกันดีดต้องให้แน่นตึบ
ครับ
โยกไปมาไม่ได้
ครับ
เนี่ยอย่าให้โยกคลอน
อืม
ถ้าให้ตัวเดินได้ใช้ไม่ได้ เอาให้กระดุกกระดิกนิดหน่อย ให้มันเปื่อย
โอ้กิ่งนี้ใหญ่มากเลย
ทำจริงไม่มีคนอยากซื้อหรอก เขาบอก
กี่
700 800บอกแพง
อันนี้ใช้เวลากี่เดือนได้ตัดลงถึงเดือนไหม
ถ้าอุ้ยเกิน
เกิน
ถ้า ไม่ฟันน้ำเลี้ยงอย่างนี้3 เดือนขึ้น
ครับ
ถ้าฟันน้ำเลี้ยงอย่างนี้ก็ไม่เกิน3 เดือน
อันนี้ฟันน้ำเลี้ยง
ฟันน้ำเลี้ยงแล้ว
ก็คือตัดน้ำเลี้ยงตัดน้ำออก
ตัดน้ำเลี้ยง ให้มันลากตอใหม่ออกหากิน
ครับ ประมาณเดือนกว่า
ทีซ่าเอาให้2 เดือนเอา
2 เดือนได้ตัด
2 เดือนนี่สวยๆเลย
ครับ
ตัดแต่ใช้ไม่ได้ต้องมาช้ำก่อนนะ
ครับ
ใส่เข่งแล้วใส่ถุงดำอ่ะ
อืม แล้วก็ปลูก
ให้ลากออกให้ออก
1 ปีได้กิน
ให้ออก ตัวนี้ออกช่อแล้ว
อ๋อตัวนี้ไปปลูกก็
หนาวหน้าถ้าปลูกมาปลูกเดือนนี้นะหน้า
ครับ
หนาวหน้าก็ออกช่อ
หนาวนาได้กินเลย
แต่ที่เขาไปกันปลูกต้องเห็นนี้ออกนะกิ่ง
ครับ
กระเตกระลาดที่ขายเข้าไป
อืม
ขายแล้วแถมอ่ะว่าหากิ่งแถมออกดีกว่ากิ่
งั้นต้นนี้ผมจองไว้นะ
งซื้อ
ฮัลโหล
นะ
ต้นนี้ผมจองไว้นะ
ได้
<laughs> ให้อีก2 เดือนผมมาเอานะต้นเนี้ยอย่าให้ใครนะ
2-3 เดือนให้ระยะหน่อยให้ลงฝนลงหน่อย
ครับ
แล้วเราก็เก็บปลายมัน
ฝีมือการทาบกิ่งมะม่วงนะครับลุงต้อยนะ วันนี้ลุงมาสอนการทาบกิ่งมะม่วงด้วย
เอาถุงก็เชือก
อันนี้
เชือกด้วย ขุยเนี่ยเราก็ให้เปียกหน่อยหน้าแล้ง
ขลุย ครับ
เนี่ยให้มันนุ่มกว่านี้ที่ใส่ไม่เยอะเพราะว่าผมมีน้ำฉีด
อืม ครับ
เราใส่พอถ้าใส่เยอะหนัก
อืม
พอไปผูกก็รูดลงรูดลง
ครับ
เพราะนั้นเราก็เสียบขึ้นไปเงี้ย
เป็นขลุยมะพร้าว
เป็นขุยมะพร้าวผสมน้ำหน่อย
ครับก็ใส่ถุงหิ้วธรรมดา
ให้น้ำชุ่ม 6 คูณ 14
6 คูณ 14
6 คูณ 14แล้วก็ผูก แล้วก็บีบๆหน่อย
ครับ
จัดระเบียบเนาะ
เชือก
เชือกสั้นต่อใหญ่ แล้วก็จับกึ่งกลางนี่นะ
ครับ
ปลายเชือกจะเสมอกัน แล้วเราก็ใส่ไปตรงตะเข็บของถุง แล้วเดี๋ยวก็ อัดเข้าไปงี้
อ๋อ
ให้ข้อเข้าไป
<coughs>
แล้วก็ไฟ
ครับ
เป็นกากบาท แล้วก็โอนมากลับมา ก็ผูกเงื่อนตาย เยอะสุดแรงอ่ะ
อือหือ ถุงไม่ขาด
ไม่ค่นั่น
ครับ
พอเสร็จแล้วก็เจาะตูด
เจาะตูดเพื่อ
ถ้าแห้งแล้วก็ฉีดน้ำเท่านี้
อ๋อ
ถ้าฝนตกนะน้ำมันลงมาก็มาซึมเข้านี่ได้
ครับ
อันนี้เป็นเฉพาะของมันโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
พอเราทาบหน้าเนี้ยตอนเนี้ย มันจะไปก็เข้าฝนพอดีพอจะแห้งเนี่ยให้20 วัน
ครับ ทำ
ถ้าไม่แห้งถ้าแห้ง
ฉีดน้ำใส่ตูด
ถ้าฝนไม่ตก ตรงนี้
ครับ
มีความสำคัญ
ครับ
คือสายยางฉีดหรือเอาสลิงใส่เข็มแล้วฉีดเข้าไปก็ได้
ครับ อืมครับผม
เพื่อจะไม่ให้มันแห้ง
ครับ
รากที่เดินมาจะได้ออกเร็วๆเยอะ ฟันน้ำเลี้ยงกับไม่ฟันน้ำเลี้ยงจะออกห่างกันกว่าเดือนหนึ่ง
อืม
ฟันน้ำเลี้ยงจะออกรากก่อนเดือนนึงไอ้ที่ไม่ฟันล่าช้าไปเดือนหนึ่ง
ครับ ง่ายๆคือต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงทิ้ง ตัดออก
ตัดเลยทาบเลยตัดเลยก็ได้
ตัด ครับ
ตอนไหนหลังนี่เขาจะตัดเลยฟันเลย
ครับ
ทาบเลยฟันเลย
อืม
ถ้าคนรุ่นอย่างฉันเนี่ยรู้ใหม่ๆ
ครับ
คงจะเริ่มรู้ก็เอาฟันเห็นรากโผล่แล้วถึงฟัน แต่จริงๆแล้วเขาฟันเลย
ครับ
กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็แล้วแต่ฟันได้หมด
ครับผม
ขอให้ใส่หน้าไม้ตรงนี้ให้สวยงามให้สนิท น้ำเลี้ยงจะดูดถึง พอน้ำเลี้ยงไม่มีอันนี้ติดมันก็จะบังคับอยู่นี่ให้ออกรากเพราะมันมีตารากอยู่ตลอด
อืม ครับ
ตารากมันรอบต้นน่ะ มันจะมีตารากเห็นไหมฉันนี่3
ครับ
เดือนแล้วยังไม่ทำเลยแต่มันก็ยังอยู่ได้ว่ามันมีตารากอยู่เนี่ย
อืม
เราขุยมะพร้าวใส่รดน้ำเรื่อยๆมันก็จะแตกราก
ครับ อืม
แล้วมันจะแตกยอดใหม่
ตารากเกิดจากเอาเมล็ดไปเพาะ
ใช่
เนาะลุงเนาะ
เอาเม็ดพันธุ์ไปเพาะ
ครับ
แบบฟั่มแบบเอาไตฟั่มลงอ่ะมันแค่รูปไตเห็นไหม
ครับ ครับผม
แต่เราฟั่มมันลง
โอเค
มันก็จะออกมาตรงอย่างนี้
ครับ
ถ้าอาจารย์ไปปักอย่างนี้มันจะออกโค้ง
อืม
ว่ามันต้องแทงออกข้างมันมีตะเข็บของมัน ถ้าเราฟั่มเนี่ยมันจะโผล่หลังตะเข็บ
ครับ
ถ้าเราปักลงไปเนี่ยมันออกข้าง มันจะแทงออกข้าง เนี่ยยังทำได้อีกหลายกิ่ง
โอเค
แต่กิ่งใหญ่อย่างเงี้ยใส่2 ตอ
ครับผม
อย่างเงี้ยสมควรที่จะใส่2 ตอ
ครับ
ต่อเดียวบางทีมันสู้ไม่ไหว
ก็ต้องขอบคุณ ลุงต้อยนะฮะที่มาสอน
ได้
นะครับแนะนำวิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะครับ
ได้เอาไปต่อยอดทำอะไรได้เล่นเล่นนุก
โอเคครับผม ก็ขอบคุณลุงต้อยนะขอบคุณมากครับ
ครับ จะเหงาเหงาขึ้นมาก็ทำกิ่งมะม่วงเล่น